แม่วันนั้นซื้อขนมจากเชียงคำยังไม่ได้กินเลย
ขนมอะไรอ่ะนัททิวไหนลองแกะดูซิจากคลิปที่แล้วใครลองสังเกตบ้างคะนัททิวได้หยิบอะไรมาด้วย มันคืออะไรกันนะทุกคน
นี่ไงเจอแล้ว
ไหนลองดูซิ ฮะ ขนมอะไรตั้งอันละ150มันแพงตรงไหนเนี่ย โอ้โห ขนมอะไรเนี่ยทุกคน
ขนมอะไร
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ไม่เข้าใจเลยว่ามันแพงตรงไหน จับออกมานัททิวก็โซยไปก่อนเลยค่ะทุกคน เอากัดไม่เข้าไม่เป็นไรกัดไหมส่วนเราก็ลองขอชิมบ้างดูซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
มันอร่อยมากนะแม่
แต่แม่ว่าหวานมากเลยนะทิวเหมือนได้เคี้ยวน้ำตาลเลยอะ150ได้แค่เนี้ยแล้วดูอร่อยคนเดียวเอาอมหมดเลยเหรอ อ่ะนัททิวแม่ไม่เอาละเอาไหม
แม่มากินใช่ไหมมันหนูกินมานี่แหละ
พอให้ปุ๊บนัททิวก็เทใส่หมดถุงเลยค่ะ โอ้โห เบาหวานขึ้นแน่ ฟันผุแน่นอน ลองแลบลิ้นดูซิเป็นสีฟ้าไหม เฮ้ย ลิ้นนัททิวเป็นสีฟ้านะคะทุกคน คลิปหน้าใครอยากให้ลองกินอะไร หรืออยากให้ลองอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือถ้าเห็นคลิปไหนก็แท็กมาได้เลย
เดี๋ยวพวกเราจะลองให้ดู
ส่วนอันเนี้ยนัททิวเอาไปกินเลยไม่เห็นอร่อยเลย
อร่อยจะตุย
ตุยเป็นเบาหวานนะเด็ก